ถ้าเรารู้สึกว่ามัน แห้งได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง เราก็ ใกล้จะปิดไฟแล้วนะคะ มีประโยชน์มากเลยพี่น้องจ๋า ธัญพืชทั้งนั้นเลย เก็บใส่กระปุกไว้กินกับโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าหรือกับนมก็ได้นะคะ คั่วไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง ไม่ยากเลย müsli นะคะทำเองโฮมเมดอย่างนี้ค่ะ ใครมีเตาอบก็ทำในเตาอบได้นะคะ อบประมาณ 170 องศาสัก 20 นาทีค่ะ แต่อันนี้ทำให้ดูเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเตาอบ เราก็ใช้กระทะบ้านๆของเราได้ค่ะ
คลิปนี้สิพาเฮ็ด müsli หรืออาหารพวกธัญพืชไว้กินเองพี่น้องเฮ็ดง่ายๆมาเบิ่งค่ะมีหยังแหน่ ถั่วอัลมอนด์200 ml นะคะ ทุบถั่วให้ละเอียดเด้อพี่น้อง มีค้อนก็ใส่ค้อน มีสากใส่สาก มีผัวใส่ผัวไปเลย ทุบให้ละเอียด ข้าวโอ๊ต200 ml ค่ะ เมล็ดฟักทอง 200 ml คือกันจ้ะ เมล็ดทานตะวัน 50 ml ถั่วอัลมอนด์ที่เราทุบวังหั่นเด้อพี่น้องเทลงไปเลย 200 ml คือกัน ผงซินนามอนแล้วแต่ชอบมากน้อย แล้วแต่ท่านผู้ชมค่ะ มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อยไม่บังคับ คนให้เข้ากันไปเลยจ้า เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายแดง2ช้อนโต๊ะพี่น้อง น้ำมัน2ช้อนโต๊ะคือกัน น้ำเปล่า2ช้อนโต๊ะคือกันค่ะ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ 1ช้อน 2ช้อนโต๊ะค่ะ พูนๆค่ะ น้ำผึ้งฝรั่งจะออกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นข้นๆไม่เหลวเหมือนบ้านเรา แล้วก็คนให้เข้ากันดีทุกส่วนประกอบค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ตั้งกระทะนะคะ ไฟปานกลาง แล้วก็เททุกอย่างที่เราทำเมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ เราจะคั่วนะคะ คั่วไฟอ่อนๆจ้ะพี่น้อง
คั่วไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ หอมมากเลย หอมกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็ ผงซินนามอนนะคะ
คั่วไปเรื่อยๆค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องจ๋า ให้มันหอม อย่าไฟแรงมากนะคะ ไฟปานกลางแล้วเราก็ดูไปด้วย ถ้าเรารู้สึกว่ามัน แห้งได้ที่แล้วเด้อพี่น้อง เราก็ ใกล้จะปิดไฟแล้วนะคะ มีประโยชน์มากเลยพี่น้องจ๋า ธัญพืชทั้งนั้นเลย เก็บใส่กระปุกไว้กินกับโยเกิร์ตเป็นอาหารเช้าหรือกับนมก็ได้นะคะ คั่วไฟอ่อนๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง ไม่ยากเลย müsli นะคะทำเองโฮมเมดอย่างนี้ค่ะ ใครมีเตาอบก็ทำในเตาอบได้นะคะ อบประมาณ 170 องศาสัก 20 นาทีค่ะ แต่อันนี้ทำให้ดูเพราะว่าบางคนอาจจะไม่มีเตาอบ เราก็ใช้กระทะบ้านๆของเราได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะปิดไฟนะคะ จุ๊บ เราก็จะ ปล่อยให้มันเย็นค่ะ เทใส่ถาดไว้ก็ได้นะคะพี่น้อง เราหรือใส่กระด้งใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่เรามีเราจะให้มันเย็นค่ะ ขยายมันออกแบบนี้ด้วยค่ะ นี่ละค่ะ müsli ภาษาบ้านเราเขาเอิ้นอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ฝรั่งเขาเรียก müsli ค่ะ อันนี้ müsli ทำเองที่บ้านมีประโยชน์มาก ธัญพืชทั้งนั้นเลยค่ะ โปรตีน